ป่านก็ได้คัดสรรตัวที่เข้าเกณฑ์สารสกัดตัวนี้เกิดมาคิวสิวโดยเฉพาะนะคะ number one อยู่แล้วในด้านนี้ ใครที่เป็นสิวก็สามารถตามคลิปนี้ได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านใน Make It Luxy รีวิว Beauty สาย Luxury ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาตามสัญญานะคะเมื่อ EP ที่พูดถึงสกินแคร์สำหรับคนรักษาสิวนะ แต่ว่าเราติดเรื่องของกันแดดไว้ อย่างที่เกริ่นไว้เลยนะคะว่าแดดเนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้สิวของเราเนี่ยแย่ลงได้ เพราะว่ารังสี UV เนี่ยจะไปกระตุ้นการอักเสบนะคะ กระตุ้นการผลิตน้ำมัน และการเพิ่มจำนวนของเคราติโนไซต์นอกจากนี้นะคะในคนที่เขาใช้ยาสิวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AHA หรือว่าสารในกลุ่มเรตินอยด์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวมีความไวต่อแสงแดดมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะกันแดดเนี่ยถือว่าจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดการอักเสบของสิว แล้วก็ลดโอกาสในการเกิดรอยดำจากสิวได้ค่ะ ใครที่มีสิวอยู่หรือว่ามีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ เรามีเกณฑ์ในการเลือกกันแดดดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ water base นะคะ ก็คือตัวทำละลายของสูตรตำรับนั้นๆเนี่ยควรจะเป็นน้ำแนะนำให้ใช้เนื้อเจลหรือว่าเป็นเนื้อ liquid นะคะ ในสูตรเนี่ยก็ควรจะมีส่วนประกอบของสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องคนเป็นสิวแล้วค่ะ ในกันแดดทุกตัวเนี่ยควรจะมีนะ และข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยก็คือ Noncomedogenic ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะป่านก็ได้คัดสรรตัวที่เข้าเกณฑ์ที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสิวก็สามารถตามคลิปนี้ได้เลย ตัวแรกเป็น ISDIN Fusion Water Magic ค่ะ ปริมาณ 50 ml นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 1,299 บาท ขวดนี้เป็น SPF 50 นะคะ PA 4บวก สารกันแดดที่ใช้นะคะจะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดนะคะ ก็มีความครอบคลุมทั้ง UVA UVB นะคะ ที่สำคัญนะคะ สารกันแดดที่เลือกใช้เนี่ยเป็นมิตรกับท้องทะเลนะคะ แล้วก็ไม่ทำร้ายปะการังค่ะ มีสาร antioxidant อย่างอนุพันธ์วิตามิน E นะคะ และมีสารให้ความชุ่มชื้นอย่างกลีเซอรีน อาร์จินีน แล้วก็โซเดียมไฮยาลูโรเนตค่ะ ตัวสูตรผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะ ตัวเนื้อกันแดดของเขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ มีความบางเบาค่ะ สามารถซึมซาบได้ง่าย พอทาไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงว่าผิวเนี่ยจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ขาวไม่ลอยนะ ทาไปแล้วนะคะ เราก็จะไม่เห็นการทิ้งความมันไว้นะคะ ตัวนี้สามารถทาบริเวณเปลือกตาได้นะคะ โดยไม่แสบตา ตัวสูตรของเขานะคะ ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แต่ว่ามีน้ำหอมค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็นเจ้าดังของกันแดดเลยนั่นก็คือ Anessa Perfect UV Sunscreen Mild Milk ค่ะ ขวดนี้ 60 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,050 บาท ค่ากันแดดเป็น SPF 50 บวกนะคะ PA 4บวกค่ะ ชื่อของเขานะคะบอกแล้วว่าเป็น Mild Milk นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรอ่อนโยนเลยสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็ก 6 เดือนขึ้นไป แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเว็บญี่ปุ่นเลยนะเขาเขียนว่าแบบเด็กแบบเดือนเดียวก็ใช้ได้แล้ว สารกันแดดที่เขาเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดนะ ก็ถือว่าเป็นสารที่ค่อนข้างใหม่ทีเดียวค่ะ แล้วก็ให้ความปลอดภัยกับปะการัง มีทีโอทัวรีนนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสารที่เขาจดสิทธิบัตรในเครือชิเชโดนะคะว่าสามารถช่วยปกป้องมลภาวะ แล้วก็ควันบุหรี่ได้ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวสารสกัดจากดอกซากุระแล้วก็วิตามินอ e นะคะที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระอีกแรงหนึ่งรวมถึงปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากรังสี UV ได้ค่ะมีสารสกัดจากรากโบตันนะคะในการที่จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มี glycyrrhizate นะคะที่ได้จากรากชะเอมเทศในการที่จะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดการระคายเคืองค่ะนอกจากจะมีความอ่อนโยนแล้วนะคะเขามีความพิเศษตรงที่ตัวนี้มีซิลิโคนตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า dimethylsiloxysilicate นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เมคอัพเนี่ยมีความติดทนมากยิ่งขึ้นผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีน้ำหอมค่ะเนื้อของเขานะคะก็จะเป็นเนื้อน้ำนมนะสีขาวแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าจะมีไทเทเนียมแล้วก็ zinc oxide นะคะแต่ว่าใส่ลงไปในปริมาณน้อยๆนะคะพอทาไปแล้วมันก็ไม่ได้วอกอะไรนะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีความแวบๆอะ <laughs> มันๆนิดหน่อยนะคะสามารถทาเปลือกตาได้นะคะไม่มีแสบตาค่ะตัวต่อมาเป็นของ Eucerin ค่ะตัวนี้เป็น Eucerin Sun Dry Touch Acne Oil Control ค่ะไซส์ที่ถืออยู่นะคะจะเป็น 20 ml นะคะก็เป็นไซส์ขายจริงนะ540 บาทแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ไซส์ใหญ่เนี่ย50 ml นะคะก็จะอยู่ที่ราคา 1,400 บาทตัวนี้ SPF 50 บวกนะคะ PA 3 บวกตัวสูตรนะคะออกแบบมาเพื่อคนที่ผิวมันแพ้ง่ายแล้วก็คนที่เป็นสิวโดยเฉพาะเลยสารกันแดดที่เลือกใช้เขาจะเป็น Chemical Sunscreen ทั้งหมดนะคะแต่หลายตัวก็อาจจะดูไม่ค่อย stable เท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าใครแบบออกแดดจัดๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องซ้ำบ่อยขึ้นนิดนึงแต่ความน่าสนใจของสูตรนี้เนี่ยอยู่ที่ L-Carnitine นะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดการผลิตน้ำมันนะคะแล้วก็มีการศึกษาทางคลินิกด้วยนะว่าใช้ในปริมาณ 2% เนี่ยสามารถทำให้อาสาสมัครเนี่ยมีหน้ามันที่ลดลงได้ค่ะและก็มีสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะที่เราเคยพูดกันไว้ในตอนที่เราพูดถึงสกินแคร์แล้วนะว่าตัวสารสกัดอันนี้เนี่ยเกิดมาเพื่อ kill สิวโดยเฉพาะนะคะทั้งช่วยในการลดการอักเสบยับยั้งเชื้อสิวยับยั้งการออกฤทธิ์ของฮอร์โมนเพศชายที่ทำให้หน้าเรามันเนี่ยนะคะแล้วก็จะไปช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ลดการสร้างเม็ดสีได้มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าไม่มีน้ำหอมค่ะตัวเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะเกลี่ยง่ายให้การซึมซาบที่ดีนะคะสบายผิวอะถ้าใครแบบหน้ามันมากๆหรือว่าแบบไม่ชอบอะไรเหนอะๆตัวนี้คือตอบโจทย์มากนะคะพอทาลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันแห้งไปค่อนข้างไวนะคะไม่มันหรือว่าไม่เหนอะเลยตัวต่อมานะคะจากบ้าน La Roche-Posay ไม่มาไม่ได้ค่ะตัวนี้เป็น La Roche-Posay Anthelios UVMune Oil Control Gel Cream นะคะ 50 ml ค่ะราคาอยู่ที่ 1,450 บาทเขามี SPF 50 บวกนะคะ PA 4 บวกแล้วก็ตัวนี้เป็น Very Water Resistant ค่ะเรื่องสารกันแดดเราจะเล่ายาวหน่อยเพราะว่านี่คือ La Roche-Posay ที่เขาจะแบบ number one อยู่แล้วในด้านนี้เขามีสารกันแดดอย่าง Merceryl 400 นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารกันแดดในเครือ L'Oreal ที่มีประสิทธิภาพกันแดดครอบคลุม Ultra Long UVA เขามีการศึกษาทางคลินิกนะคะ โดยใช้ Mercurial 400 ร่วมกับสารกันแดดตัวอื่น ซึ่งเป็นสารกันแดดที่อยู่ในหลอดนี้เนี่ยนะคะ สามารถช่วยทำให้ผิวของอาสาสมัครเนี่ยสุขภาพดีขึ้น รอยแดงลดน้อยลง ความมันน้อยลง แล้วก็ความชุ่มชื้นเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ ก็สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA ที่เป็นสาเหตุของพวกกระฝ้าแล้วก็ความหมองคล้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ เขามีสารที่ชื่อว่า Bix Active นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดการผลิตน้ำมัน แล้วก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการยับยั้งเชื้อได้ทำให้ผิวเนี่ยดู matte ขึ้น แล้วก็รูขุมขนเนี่ยดูกระชับมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี zinc PCA นะคะที่ช่วยควบคุมความมันอีกตัวนึง แต่ว่าใส่ลงมาไม่เยอะเท่าไหร่ มีวิตามิน E นะคะในการที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในสูตรไม่มีน้ำหอมนะคะ แต่ว่ามีแอลกอฮอล์ค่ะ เนื้อกันแดดของเขาจะเป็นเนื้อเจลครีมนะคะ เหมือนชื่อเนาะก็จะมีสีแบบออกขาวนวลๆนะคะ ตัวเนื้อเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เหนอะหนะหรือทิ้งความมัน เนื้อจริงๆก็ใกล้เคียงกับ Eucerin เหมือนกันนะ ซึมซาบได้ไวนะคะ ทาเปลือกตาได้ไม่แสบตาค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะเป็นของ Heliocare Ultra Gel Sunscreen SPF 50 บวกค่ะ ตัวนี้ 50 ml นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,350 บาทค่ะ หลอดนี้เป็น SPF 50 บวกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปดูในการศึกษาของเขาเขาบอกว่ามัน SPF 90 เลยแหละ แต่ก็ตามกฎหมายนะคะ เขียนได้แค่นี้ค่ะ สารกันแดดที่เขาเลือกใช้นะคะ ให้มาทั้ง Chemical Sunscreen แล้วก็ Physical Sunscreen ค่ะ มีสารสกัดจากชาเขียวแล้วก็อนุพันธ์วิตามิน E นะคะ ในการที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระ และมีสารสกัดธรรมชาติที่เรียกได้ว่าเป็นจุดขายของแบรนด์เลยก็คือตัว Fern Block เป็นสารสกัดที่ได้จากเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ ที่สามารถช่วยปกป้อง DNA จากการถูกทำร้ายของรังสี UV ช่วยลดอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบได้ นอกจากจะเป็นสารที่สามารถใส่ในกันแดดเพื่อใช้ทาได้แล้วนะคะ ตัว Fern Block เนี่ยมีใช้ที่เป็นแบบอาหารเสริมด้วยนะ ซึ่งเขามีการศึกษาแบบยาวเยอะแยะมากเลยนะสำหรับในการที่จะแบบช่วยปกป้องแสงแดด แต่ถ้าเกิดเราดูเฉพาะการศึกษาที่เป็นตัว topical หรือว่าทาภายนอกนะคะ ก็จะมีอยู่การศึกษาหนึ่งที่เขาเอากันแดดหลอดนี้แหละ มาเปรียบเทียบกันระหว่างแบบมี Fern Block กับไม่มี Fern Block นะคะเขาก็พบว่าสูตรที่มี Fern Block เนี่ยสามารถปกป้องผิวได้ดีกว่า ช่วยลดอาการแดงแล้วก็ลดการสะสมของเม็ดสีได้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีการตัดชิ้นเนื้ออาสาสมัครนะไปศึกษาเพิ่มเติม ก็พบว่าสูตรที่มี Fern Block เนี่ยสามารถช่วยลดความเสียหายของ DNA ลดการอักเสบแล้วก็ลดการสลายคอลลาเจนในผิวเนื่องจากรังสี UV ได้ ในสูตรไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามีน้ำหอม เนื้อกันแดดจะเป็นสีขาวแบบออกนวลๆออกครีมๆจะดูสีแบบทึบหน่อยเพราะว่ามีตัว physical อยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่วอกนะตัวนี้เพราะว่าตัว zinc oxide แล้วก็ titanium dioxide ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัวอนุภาคนาโนนะคะทาตอนแรกก็เหมือนแอบจะแบบเหนอะเหมือนกันนะเหมือนมันคือมันหนืดกว่าตัวอื่นๆนะคะในเรื่องของการเกลี่ยแต่ว่าพอเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีความ matte มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกถึงความแบบเคลือบผิวนะคะที่ตัวสูตรนี้ให้อยู่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกันแดดที่เราแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาสิวย้ำอีกครั้งนะคะว่าทุกตัวเนี่ยเป็น Noncomedogenic นะแล้วก็ไม่ทำให้หน้าเนี่ยมันหรือว่าเหนอะระหว่างวันแต่ถ้าใครมีตัวไหนอยากจะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นที่เป็นสิวเหมือนกันนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ